เรื่องการอ่านครับ ให้เข้าใจแล้วก็การพูดกับเด็กครับ
ดีครับ ได้แนวการเป็นครูครับ
Give guide advice support share adapt adapt give guide advice support share adapt adapt give เอาทุกคนเราปรบมือพร้อมกันดีกว่าให้จังหวะให้จังหวะหนึ่งสองสาม Give guide advice support share adapt adapt give guide advice support share adapt adapt give guide advice support share adapt adapt จำได้ยังจำได้ยังจำได้อ่ะเดี๋ยวครูจะมีทำนองให้ด้วย
วันอังคารที่ 21 ตุลาคม 2568 วิทยากรผู้มีความรู้มากด้วยประสบการณ์ โดยครูพี่เกียวซ่า ได้ติววิชา TPAT 5 ความถนัดครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เอาใจใส่ให้ความรู้เทคนิค วิธีการทำข้อสอบต่างๆ อย่างสนุกสนานเป็นกันเองดีมากๆเลย
Give guide แป๊บนึงขอเสียงหน่อยค่ะขอเสียงหน่อยค่ะ อ้าว ถามว่าการสูบบุหรี่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมคะไม่ถูกต้องไหนใครสูบบุหรี่สารภาพมาสิยกมือขึ้นมีนะห้องนี้มีโอเคจริงๆบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะลูกครูเกียวไม่เคยดูดบุหรี่ ทายซิครูดูดอะไร ต่อไปเลยค่ะหากในระหว่างจัดการเรียนการสอนลูกหากครูได้ยินนักเรียนคุยกับเพื่อนที่นั่งข้างๆว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามเนื้อหาที่ครูสอนไม่ทันแต่ไม่กล้าถามอ่ะไหนใครเคยเป็นบ้างยกมือขึ้นใครเคยเป็นบ้างนั่งเรียนอยู่ครูพูดเร็วมากเลยค่ะเจ๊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 ตามไม่ทัน
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทำหน้าที่ของครูแนะแนวนะคะ ที่ นำเด็กมารับความรู้เรื่องของการติววันนี้TPAT 5นะคะ เด็กได้รู้แนวข้อสอบหลายวิชาเยอะแยะนะคะที่เด็กจะนำไปสอบห้าคือมันเป็นวิชาที่เกี่ยวกับ เตรียมความพร้อมของความเป็นครู เด็กๆก็ส่วนใหญ่ได้สนใจแล้วก็ได้มาเห็นแนวข้อสอบ แล้วก็ได้เทคนิควิธีการคิดข้อสอบกับที่ของติวเตอร์เป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ คณะทีมงานสพม.ศรีสะเกษยโสธรเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ทำให้กิจกรรมครั้งนี้นะสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ อันนี้คือทีมหลังบ้านนะครับ ผู้ปิดทองหลังพระนะครับ ผมทำงานอย่างเข้มแข็งมากๆครับทีมเวิร์กดีมากๆเลย ทีมสพม.ของเรานี่สุดยอดมากๆครับท่านเอ้ยนะครับ โดยมีผู้นำนะดร.รัติกรทองเนตรนะครับ ผมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรแล้วก็มีคณะครูนะครับ ที่พาลูกๆนักเรียนมา 3,000 กว่าชีวิตนะครับ ในการอบรมครั้งนี้นะครับ ด้วยน้ำพักน้ำแรงความเข้มแข็งของบุคลากรสพม.ศรีสะเกษยโสธรนะฮะในการรู้รักสามัคคีนะครับ รวมพลังเป็นหนึ่งใจเดียวกันนะฮะช่วยกันดีมากๆเลยนะครับผมเข้มแข็งมากๆนะครับ อันนี้ฝ่ายเอกสารการเงินต่างๆฝ่ายนะฮะ support อาหารการกินปฏิคมมีหมดทุกท่านนะครับ เข้มแข็งมากๆครับ บรรยากาศการทำงานยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ฝ่ายเอกสารประชาสัมพันธ์ก็มีแต่คนสวยๆนะครับ ดูครับดูครับสดใสไหมครับพี่น้อง <laughs> ฮ่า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 สุดยอดมากๆเลยนะครับทำให้ผู้รับบริการก็พลอยมีความสุขไปด้วยครับพี่น้องนะครับ ดูการทำงานบรรยากาศทั่วไปนะครับสุดยอดมากๆเลย
อย่างไรแล้วก็อย่าลืมนำชุดเรียนมาด้วยนะคะเดี๋ยวพบกันอีกในวันพรุ่งนี้กับคุณครูเลดี้เก๋ๆค่ะหรืออาจารย์สุวพลก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคณะอาจารย์ด้วยนะคะที่นำทีมลูกนักเรียนมาวันนี้ และขอบคุณลูกทุกคนที่น่ารักมากเลยค่ะก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพชรค่ะ ก็วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพครูค่ะ สนุกมากค่ะ
ได้ความรู้เรื่องการฝึกเป็นครูแล้วก็ได้วิชาชีพครูค่ะ
ได้มีแนวทางในการศึกษาต่อครับ ได้ความรู้ในการไปสอบต่อครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาติวนะคะ ก็ได้ความรู้มากมาย แล้วก็สนุกสนานมากเลยค่ะ